สวัสดีค่ะจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาเปิดกรุเครื่องสำอาง Rom&nd ที่จิ๊บมีทุกตัวค่ะ ระหว่างที่จิ๊บดูในโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็สังเกตว่าเฮ้ยเครื่องสำอางแบรนด์ที่เรามีมากที่สุดเลยก็คือแบรนด์นี้นะคะ เรียกว่ามีแทบจะทุก category เลย ก็ทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นตัวที่จิ๊บซื้อเองด้วย แล้วก็ทางแบรนด์ส่งมาให้ด้วยนะ แต่ว่ารีวิวของจิ๊บนะคะ จะยังยึดหลักนะคะ ตามความเป็นจริงแน่นอนนะ จะเป็นยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go จิ๊บขอเริ่มจากตัวที่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เขามาแรงแซงโค้งมากใน Twitter นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Romand Nu Zero Cushion ตัวนี้จิ๊บอยากจะยกเขามาพูดเป็นตัวแรกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคุชชั่นที่แตกต่างจากตัวอื่นที่จิ๊บเคยได้ลองหมดเลย คุชชั่นเกาหลีขึ้นชื่ออยู่แล้วใช่ไหมว่าจะช่วยผิวของเราดูสวยมากเลยนะคะ แต่ด้วยความที่จิ๊บเป็นคนผิวมันนะเนาะ มันจะมีหลายตัวมากๆนะคะ ที่จิ๊บใช้แล้วไม่รอด เพราะว่าส่วนใหญ่อะเขาจะออกมาแบบฉ่ำน้ำมีความ dewy แต่ตัวนี้นะคะเป็นคุชชั่นที่จิ๊บรู้สึกว่าคนผิวมันอะใช้แล้วรอดนะ เป็นตัวที่จิ๊บสามารถใช้นะคะในการถ่ายงานยาวๆ โดยไม่รู้สึกว่าหน้ามันเหนอะขึ้นนะทุกคน คือผิวอะมันดูสวยนะ แต่ว่ามันยังดูมีความแบบเป็นธรรมชาติอยู่ปะจิ๊บชอบตรงที่ดีไซน์ของเขาว่ามันเป็นอย่างนี้ด้วยค่ะ คือมันจะเป็นเหมือนเหลี่ยมขึ้นมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเพื่อนๆลงบริเวณเนี่ยใต้ตาหรือปีกจมูกอะไรพวกเนี้ยมันก็คือเข้าซอกได้ดีมาก จิ๊บรู้สึกว่าการปกปิดของเขาอะเหมือนกับ light to medium coverage นะคะ คือสามารถ build เพิ่มมาเป็นระดับปานกลางได้นะคะ แต่มันก็จะไม่ถึงขั้นแบบปึบตบไปทีเดียวแล้วแบบทุกอย่างเกลี้ยงหายไปหมดเลยนะคะ ส่วนตัวจิ๊บอะจะชอบพวก light to medium coverage มากกว่าการที่จะไปใช้แบบพวก full coverage เลย เพราะบางครั้งเวลาใช้ full coverage ไปเลยอะค่ะ มันจะดูหนาไปแล้วด้วยความที่จิ๊บเป็นคนผิวมันอย่างที่บอกเนาะ พวกเนื้อสไตล์ที่แบบมันหนามากๆค่ะ มันจะทำให้หน้าของเรามีความเยิ้มได้เร็วขึ้น จิ๊บก็เลยไม่ค่อยแปลกใจนะคะ ที่เห็นเจ้าตัวเนี้ยเปิด pre ใน Twitter บ่อยมาก แล้วเวลาจิ๊บไปอ่านคอมเมนต์อะก็จะเห็นหลาย ๆ คนเชียร์นะคะ ว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นคุชชั่นที่เหมาะกับอากาศเมืองไทยมากๆ ตัวเนี้ยถามว่าจิ๊บอยากลองเขาขนาดไหนนะคะ ในฐานะคนที่ทำ foundation free นะ คือปกติอะจิ๊บจะเป็นคนที่ไม่รับงานพวกแบบ base makeup เลย เพราะจิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ใช้จริงๆอะไม่ได้ใช้เป็นปกติอยู่แล้ว จิ๊บก็เลยแบบเออไม่กล้าที่จะเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวที่กระแสดังมากจนตอนที่ทาง Rom&nd เขาติดต่อมาว่า เอ้ย มีตัวไหนอยากลองหรือเปล่า แทบจะเสนอชื่อเจ้าตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ อยากรู้ว่าคุชชั่นที่ใครๆก็บอกว่าเอ้ยมันเหมาะกับคนผิวมัน มันเหมาะกับอากาศบ้านเรา มันจะเป็นยังไง แล้วมันก็รอดจริงๆทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะ เนื้อของเขาอะเวลาลงผิวนะคะ มันจะมีความแบบเย็นนิดนึงนะ แล้วพอแนบไปกับผิวนะคะ มันจะเบาสบายมากทุกคน คือมันจะเนียนเป็นแบบ มันไม่รู้สึกว่าทาคุชชั่นอยู่อะแล้วนั่นเป็นสิ่งที่จิ๊บชอบมากๆนะคะ ใครที่เป็นคนสไตล์จิ๊บอะคนที่แบบเหงื่อออกง่ายมากแบบหนังปลาทูสุดๆนะคะ จิ๊บเข้าใจความรู้สึกเลยแบบไม่ว่าจะใช้อะไร มันก็มีความเหนอะมีความหนักหน้านะคะ จิ๊บรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยคือมันโอเคทุกคนมันรอดนะคะ แต่ตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าจิ๊บจะมีอะไรเสียใจอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น shade selection ของเขาค่ะ ก็คือแบบพวกสีต่างๆที่มีให้เลือกนะ หลาย ๆ ครั้งที่เราจะเห็นแบรนด์เกาหลีทำเฉดสีแบบสมมติว่า 2 เฉด 21 23อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จบแค่นั้น ถ้าจะไม่ผิดนะรุ่นเนี้ยน่าจะมี 5 เฉดนะคะ แต่เอาจริงๆอะ5เฉดมันก็ยังไม่สามารถครอบคลุมสีผิวของทุกคนได้นะคะ ด้วยความที่เนื้อมันดีขนาดนี้ผลิตภัณฑ์มันดีขนาดนี้นะคะ อยากให้แบบหลาย ๆ คนได้ลองใช้เนาะคือถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าแบรนด์สามารถเพิ่มเฉดสีได้นะคะจิ๊บว่ามันน่าจะดีมากๆเลยแล้วสำหรับใครที่อยากจะไปซื้อใช้ตามนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะขึ้นรูปของรุ่นปกติไว้ให้นะคะ คือตัวนี้มันเป็น packaging แบบ limited อะไรของเขาตอนที่เขามีทำแบบ edition ใหม่นะคะ แต่ว่าคือข้างในอ่ะเนื้อในมันก็เหมือนกันหมดนะทุกคน รูปสไตล์นี้เดี๋ยวจิ๊บจะขึ้นมาให้ค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือตัวนี้ค่ะ Romand Better Than Finish ตัวนี้จะเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงของ Rom&nd นะคะ จิ๊บอาจจะใช้เขาในวันที่อยากได้ลุคสบายๆนะคะ ดูแบบ makeup no makeup คือดูแบบผิวโปร่งแสงมากๆ อารมณ์แบบทาไปโรงเรียนก็ไม่มีใครจับได้ ถามว่าเขาคุมมันได้ดีไหมจิ๊บว่าก็อยู่ในระดับหนึ่งนะคะ คืออาจจะไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการเนาะ อย่างที่จิ๊บบอกนะ มันจะเหมาะกับคนที่แบบอยากได้ลุคธรรมชาติในวันสบายๆนะคะ แต่เจ้าตัวนี้ข้อเด่นของเขานะคะ อยู่ที่การเบลอรูขุมขนค่ะ ด้วยความที่ particle ของเขาค่ะมันเล็กมากๆนะ เวลาเราทาไปอ่ะมันจะช่วยในการเบลอผิวของเราได้ดีมากเลยค่ะ เจ้าตัวเนี้ยมันจะมีตรงหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆไว้ เวลาเพื่อนๆใช้พัฟที่เขาให้มานะคะ แปะลงไปเลยเนี่ย มันอาจจะแบบเหลือพวกความสีแบบ particle สีขาวนะคะ ทิ้งไว้บนหน้าเนาะ จิ๊บก็แนะนำนะคะ เวลาใช้อะแตะด้วยพัฟของเขาก่อนนะคะ แล้วถ้ามันยังมีอะไรหลงเหลือก็ให้เพื่อนๆหาแปรงนะคะ แล้วก็มาปัดปัดส่วนเกินออก อย่างวันนี้นะคะจิ๊บก็ใช้เจ้าตัวนี้เซตหน้าเหมือนกัน ก็ความเนียนระดับไหนเพื่อนๆก็ลองดูเอาเองได้เลย ตัวต่อไปนะคะเป็นแชมป์ favorite ของช่องจิ๊บนะคะ ติดต่อกันมา 2 ปีแล้วนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Romand Better Than Palette 05 Shade and Shadow Garden น่าจะเป็นหนึ่งใน palette ที่จิ๊บใช้มากที่สุดแล้วค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็น palette matte ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นโทนสี warm tone จิ๊บบอกไว้ก่อนว่าใครที่สี cool tone นะคะ อยากจะใช้เขาก็ได้เหมือนกันนะ มันจะเป็นความแบบ warm tone ที่มีความ neutral ค่อนข้างมากนะคะ เนี่ยวันนี้จิ๊บแต่งตาอยู่ก็ใช้เจ้า palette ตัวนี้นะคะ คือมันเป็น palette matte นะที่เวลาจิ๊บใช้อะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจำเป็นจะต้องมี glitter เข้ามาเสริมเลยอะอย่างที่บอกนะคะว่าจิ๊บแบบเป็นคนสีโทน autumn mute นะ เพราะฉะนั้นเราจะเหมาะอะไรกับสีประมาณนี้ warm tone นะคะที่มีความติดตุ่นๆ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันมาตอบโจทย์มากๆ palette ที่จิ๊บรู้สึกว่าเขาออกแบบมาได้ดีมากๆนะคะ คือเขามีโทนสีที่ครบมากนะ ไม่ว่าจะเป็นสีโทนอ่อนนะคะ สีโทนกลางแล้วก็สีโทนเข้มค่ะ คือต่อให้เห็นสีเขาดูอ่อนอย่างนี้นะคะ เขาสามารถบิวเพิ่มได้ดีนะ อย่างวันนี้นะคะ เขียนคิ้วเนี่ยจิ๊บก็ใช้เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ ติด favorite ของจิ๊บมาทุกปีเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากดูรีวิวเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวยังไงจิ๊บจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ค่ะ นอกจาก palette ของเขานะคะ ก็ยังมีเจ้า 2 ตัวนี้ค่ะ Romand Han All Shade Liner เจ้า eyeliner จิ๊บขอไม่พูดอะไรมากนะคะ เพราะว่าจิ๊บเพิ่งลงวิดีโอเป็นไม่นานเลยนะ เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะคะ คืออันนี้มันจะเป็นสี muted brown นะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลที่มันจะไม่เหลือง มันจะไม่แดง มันจะเป็นแค่สีน้ำตาล อมเทาที่มีความตุ่นโทนที่กำลังพอดีนะคะ แล้วก็เขียนง่ายเขียนลื่น ข้อเสียอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยคืออาจจะไม่ได้ติดทนเวอร์ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเสร็จแล้วก็โอเคค่ะ ใครที่อยากดูรีวิวเต็มๆของเจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ Romand Han All Fix Mascara เจ้าตัว mascara ของเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่ไวรัลใน TikTok ค่ะ วันนี้จิ๊บก็ใช้อยู่นะ เขาจะเหมาะกับคนที่อยากได้ขนตาที่ดูมีความเป็นระเบียบนะคะ มันอาจจะไม่ได้ดูหนามาก มันจะไม่ใช่สไตล์แบบ mascara ของฝั่งตะวันตกที่จะมีความแบบหนา ดูมีความเป็นเหมือนกับติดขนตาปลอม false lash อะไรพวกนี้นะคะอะถ้าจะติดขนตาปลอม มันจะเป็นขนตาปลอมแบบเส้นต่อเส้นอะไรประมาณนี้อะตัวนี้สีที่จิ๊บเลือกมานะคะ เป็นสี ash คือมันจะเป็นสีดำที่มีความติดเทา มีความแบบอมตุ่นๆนะคะ มันเป็นสีที่แบบแปลกดีอะแล้วเวลาใช้ค่ะ รู้สึกว่ามันจะเหมาะกับลุคที่แบบสบายๆ ไม่แน่ใจว่ามัน ดูเห็นหรือเปล่านะจะพยายามจะแบบ ทำให้เห็น ตัวนี้เขาจะช่วยในการ hold curl ได้ดีตลอดทั้งวันนะคะ ใครที่อยากได้ขนตาที่ดูงอนยาวเป็นธรรมชาตินะคะ จะเหมาะกับเจ้าตัวนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นของเล่นใหม่ที่เป็นม้ามืดของจิ๊บมากเลยทุกคน นั่นก็คือ blush ของเขาค่ะ Rom&nd Better Than Cheek ใครที่มีปัญหารูขุมขนกว้างนะคะ โดยเฉพาะบริเวณหน้าแก้มนะ เป็นตัวจิ๊บแนะนำมาก อันนี้เป็นจุดขายจิ๊บเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาเลยนะคะ ว่าเวลาเราปัดไปแล้วอ่ะ มันจะช่วยในการเบลอหน้าของเรานะคะทำให้หน้าของเราดูเนียนไปเลย จิ๊บเคยใช้เจ้า blush ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่ที่มันเป็น formula เก่าใช้ Rom&nd มานานขนาดนั้นนะทุกคน แล้วจิ๊บก็รู้สึกจริงๆนะคะ ว่าเจ้า formula ใหม่ของเขาเนี่ยช่วยในการเบลอรูขุมขนได้เนียนขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะจิ๊บรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยสามารถบิวสีได้สวยมากๆ คือต่อให้เพื่อนๆเห็นเจ้าตัวนี้นะคะ มันดูมีความแบบเรียกไงอ่อนมากเลยใช่ปะตอนแรกที่จิ๊บซื้อมาจิ๊บก็แบบเฮ้ยมันจะอ่อนไปหรือเปล่า แต่ทุกคนคือจิ๊บรู้สึกว่ามันจะให้ blush ที่ดูมีความแบบเฮ้ยมีอะไรหรือไม่มีอะไรเธอทา blush หรือเปล่า หรือแค่แก้มระเรื่อขึ้นมาเอง สีมันเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่พอเพื่อนๆนะคะ ค่อยๆกดไปเบาๆๆอย่างเงี้ยค่อยๆบิวสีของเขาไปนะคะ สีจะค่อยๆออกมานะ แล้วมันเป็นแก้มที่จิ๊บชอบอะทุกคน ดูไม่ได้ฉูดฉาดไป แต่มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรตรงนั้นนะคือเนี่ยเป็นเทคนิคนะที่จิ๊บไปดูมาจากพวกช่างแต่งหน้านะคะ ถ้าใครนะคะรู้สึกว่าบริเวณตรงนี้ของตัวเองอะเออแบบใหญ่แก้มเยอะอย่างจิ๊บอะจิ๊บรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแก้มเยอะนะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราจะต้อง embrace มันนะคะ เราจะต้องรักสิ่งที่เรามี พอเราทาเข้าไปอะบริเวณตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะลองขึ้นเส้นให้ดูนะ สมมติเราทาเข้าไปนะ มันจะช่วยตัดบริเวณเนี่ยที่มันดูอาจจะดูกว้างแล้วดูโล้นๆอะให้มันดูแคบลงค่ะทุกคน แล้วการที่เลือกใช้ blush สีอ่อนๆนะคะ มันจะช่วยให้บริเวณตรงเนี้ยมันดูแบบปุ๊บสมส่วนขึ้นนะ โดยที่ไม่ทำให้ดูโดดเกินไปจากลุคของเราค่ะเนี่ยสีก็จะเป็นประมาณนี้ มีความแบบระเรื่อระเรื่อสีนี้จิ๊บชอบมากนะคะ แต่ว่าใครที่สีผิวเข้มกว่าจิ๊บเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะดูแบบอ่อนไปนะคะ ยังไงก็ตามนะ Rom&nd เขามีแบบหลายสีมากอะทุกคนให้เลือกนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูสีที่ใช่นะ แต่แค่บอกไว้เลยว่าจิ๊บชอบ formula ของเขามากๆคือจริงๆอะสีนี้ก็สวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าส่วนตัวจิ๊บนะคะ รู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆใช้รวมกับเจ้าตัวนี้นะ สีมันจะยิ่งสวยขึ้นค่ะทุกคน คือสีมันเหมือนจะใกล้เคียงกัน แต่มันก็จะมีความต่างนะคะคือสีมันดูอ่อนก็จริงนะคะ แต่ว่าเวลาอยู่บนหน้าเราเนี่ย มันก็จะมีความเนี่ย มีชมพูอมส้มขึ้นมานะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเขา layer ด้วยกันสวยมาก เนี่ยมันก็จะมีความเข้มกว่าเจ้าตัวนั้นนิดนึงนะคะ จะให้สีผิวที่แบบดูมีความแบบบ่มแดดนิดนึง แล้ววันไหนจิ๊บทำแบบ monotone อะก็คือแบบทาสมมติทั้งแก้มแล้วก็ตรงเปลือกตาได้เลย มันก็จะให้ลุคที่แบบเออดูแบบเข้ากันมากๆ สวยมาก ไหนๆเพื่อนๆก็เข้ามาดูแล้วจิ๊บก็เลยลบหน้าเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองสีเจ้าตัวนี้ให้ดูด้วย ไม่แน่ใจว่ามันเห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวจิ๊บจะลองบิวเพิ่มให้ดูนะคะ มันเป็นโทนเย็นแต่ว่าด้วยความที่มันไม่ได้โดดมากอะทุกคน จิ๊บก็เลยรู้สึกว่าต่อให้จิ๊บเป็นคนผิวโทนร้อนก็ยังสามารถใช้เขาได้ และด้วยความที่เนื้อของเขาอะมันละเอียดมากใช่ไหมคะ ข้อดีอีกอย่างของ blush Romand อะก็คือมันสามารถทำให้เราบิวเพิ่มได้โดยที่ไม่ดูหน้าแป้งเลย ก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาถึงช่วง finale กันแล้วนะคะ Lips จ้ะคือปกติอะเวลาจิ๊บซื้อลิปอะจิ๊บแทบจะไม่ซื้อจากแบรนด์ซ้ำๆกันเลย อย่างน้อยก็คือรุ่นหนึ่งนะคะจิ๊บไม่มีทางซื้อซ้ำแน่ แต่ว่าทุกคนถ้าจิ๊บมีอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ต้องรู้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไง จิ๊บจะขอแนะนำเป็นรุ่นไปก่อนก็แล้วกันนะ เพราะมันมีเยอะมากนะคะ เรามาเริ่มด้วยกันจาก Juicy Lasting Tint ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ popular ที่สุดของ Romand แล้วแหละ เป็นรุ่นแรกๆที่เขาออกมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือมีสีเยอะมากนะคะ 20-30 สีมั้ง จิ๊บมีด้วยกันทั้งหมด4สีค่ะ สีที่อ่อนที่สุดที่จิ๊บมีนะคะ เป็นสี 22 Pomelo Skin ค่ะ สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นสีนูดที่มีความอมชมพูค่ะ เรียกว่า My Lips But Better นะคะ MLBB จะมีความธรรมชาติมากนะคะ แต่ว่าวันไหนที่เราอยากรู้สึกว่าเฮ้ยสีปากไม่ได้ป่วยมาก ไม่ได้ซีดมาก จะรู้สึกว่าแค่ทาตัวนี้ก็คือออกจากบ้านได้เลย มันก็จะเพิ่มอะไรแบบติดนิดนึงให้ปากเรา สีต่อมานะคะ 23 nucadamia สีนี้นะคะจะเป็นหนึ่งในสียอดฮิตของแบรนด์นะคะ ถ้าเทียบกับเจ้าสีเมื่อกี้นะคะ มันจะมีความแดงมากกว่านิดนึงค่ะ ส่วนตัวจิ๊บก็ยังถือว่าเป็นสีแนวแบบ MLBB เหมือนกันนะคะ แต่แค่วันไหนที่เพื่อนๆอยากได้แบบสีที่มันดูแบบเออเด่นชัดมากกว่าเจ้า Pomelo Skin นะคะ ก็แนะนำเป็นสีนี้ค่ะ formula ของเจ้าตัวนี้นะคะ มันก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะ คล้ายๆกับกึ่ง gloss นิดนึง คือจะมีความหนึบๆปากหน่อยนึงนะคะ ใครมีปัญหาแบบปากแห้งง่ายอะไรพวกเนี้ยรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ค่ะ มันจะให้ความรู้สึกแบบเหมือนการเคลือบปากไปในตัวเลยค่ะให้ดูชัดๆอีกที มันใกล้เคียงกันมากทุกคน แต่ว่าใกล้เคียงก็ไม่ใช่เหมือนกันไง เพราะฉะนั้นก็จะแบบมีความแบบแตกต่างนิดนึง 25 Bare Grapes ค่ะ มันจะเป็นสีโทนเย็นนะคะ ที่มีความแบบอมม่วงชมพูนะคะ แต่ว่าก็จะยังมีความเป็น MLBB เหมือนเดิมค่ะ สีนี้นะคะจะเป็นสีที่ขายดีที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมาของ Rom&nd ค่ะ ถามว่าจะเป็นแฟนคลับแบรนด์เขาขนาดไหนนะ คือเจ้าของแบรนด์นะคะเขามีช่อง YouTube นะ เดี๋ยวไงจิ๊บจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วทุกๆแบบสิ้นปีอ่ะจิ๊บก็จะไปดูเขานะคะ ว่าเออเขารายงานผลว่าตัวไหนทำได้ดี ตัวไหนขายดี ตัวไหนเป็นที่นิยม เฮ้ย Rom&nd มีสีลิปตั้งเป็นร้อยสีอะทุกคน แล้วจะมีสีไหนที่แบบยืนหนึ่งเป็น number one แล้วก็เขาบอกว่าปีที่แล้วก็คือเจ้าสีตัวนี้ค่ะ คือขายดีมาก จิ๊บเป็นรู้สึกว่าเป็นสี cool tone นะคะ ที่ต่อให้จิ๊บเป็นคนที่แบบถ้าปกติไม่มีไฟอะไรพวกนี้ก็คือเป็นคนที่ผิวติดเหลืองมากนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าก็ใช้แล้วรอดนะ มี Pomelo Skin nucadamia แล้วก็ Bare Grapes ค่ะ 20 Dark Coconut ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีแบบปากไม่แดงไม่มีแรงจะเดินนะคะ โดดเด่นมาแต่ไกลนะคะ ก็คือจะมีความแบบแดงทะลุจอเลยนะคะ เป็นสีแดงอมน้ำตาลนะคะ ชื่อของเขาแบบ Dark Coconut จิ๊บก็ไม่แน่ใจว่า Coconut มันแดงยังไง แต่ว่าก็อย่างนี้นะคะประมาณนี้ เจ้าสีเนี้ยมันจะมีความ cool tone กว่าที่จิ๊บ expect นะคะ จิ๊บก็เลยอยากจะแนะนำว่าก่อนที่จะซื้อสีลิปอะค่ะ คืออย่าดูแค่รูปโปรโมทอย่างเดียว ให้ลองไป research ดีๆนะคะ ลองไปดูแบบพวกรีวิวของคนที่เขาแบบสีผิวคล้ายๆเราอะไรพวกเนี้ย ก็จะได้รู้ว่าเวลาเขาทาออกมาแล้ว มันจะออกมาแสงจริงอะไรประมาณไหนนะคะ ก็อันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังดูสี dark coconut อยู่นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะ ใครที่อยากถามเรื่องแบบ เอ้ย มันติดทนไหมคะ stain ดีไหม อันนี้ก็คือจิ๊บเช็ดด้วย micellar water นะคะ ทนดีไหมอะ <laughs> กลบปากอีกรอบนะคะ ไม่งั้นแบบสีลิปอื่นไม่รอดแน่ดูป่วยอะ Glasting Water Tint 03 Brick River ค่ะ เนื้อของรุ่นนี้เป็น tint ที่มีความแตกต่างจาก tint อื่นๆที่เคยลองมาเลยทุกคน มันจะเป็นเหมือนมีสีใช่ปะแล้วจากนั้นก็จะมีแบบเป็น layer ใสๆเคลือบให้มันดูแบบปากดูเป็นแบบกระจกเงาอะไรประมาณเนี้ย คือเป็น มันแปลกเนื้อสีของรุ่นนี้นะคะ ถ้าเทียบกับรุ่น Juicy Lasting Tint เนี่ย อย่างรุ่นข้างบนอะสีมันจะมีความแบบแน่นอย่างที่จิ๊บบอกใช่ไหมแต่รุ่นเนี้ยมันจะมีความระเรื่อเห็นปะถ้าดูอย่างนี้จิ๊บว่าน่าจะเห็นชัดถึงความแตกต่างของการกระจายเม็ดสีแล้วก็แบบ formula ของมัน อันนี้จะมีความเบาปากกว่านะคะ อันเนี้ยมันจะเหมือนกับสีอยู่บนปากใช่ไหมอันเนี้ยจะแบบเหมือนสีซึมเข้าไปในปาก แต่ข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบตัว layer gloss เคลือบไว้ ถามว่าหนึบไหมหนึบเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยจะมีความหนึบกว่านิดนึง แต่มันจะเป็นความหนึบที่บางเบาอะทุกคน คือความรู้สึกของเจ้าตัวเนี้ยจะคล้ายๆกับ lip oil ค่ะ อันเนี้ยที่จิ๊บไม่ชอบอย่างนึงคือกลิ่นของเขาทุกคน แล้วก็รสชาติของเขามันจะมีความแบบ ความหวานปะแหลมปะแหลม artificial หวานนะทุกคน ไม่ได้ชอบกลิ่นแล้วก็ไม่ได้ชอบรสชาติ แต่สีคือสวยมาก โอเค สีขอแบบสีกับ formula ขอไม่แบบไปติอะไรเขาเลยนะ แต่ว่าเออรสชาติกับกลิ่นอะมันอยู่แล้วแต่คนชอบไงอ๋อรุ่นนี้นะคะ ข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ย ต่อให้สีแบบความ glass ของเขานะคะ ข้างบนแบบสมมติกินแล้วก็แบบหลุดออกไปนะ เจ้าสีข้างล่างสี stain ของมันนะคะ ยังติดทนดีอยู่ คือเป็นรุ่นที่ถือว่าค่อนข้างติดทนเลยลิป Rom&nd เนี่ยจิ๊บไม่ค่อยมีปัญหากับแบบเรื่องการติดทนของเขาเท่าไหร่นะคะ เป็นสีที่แบบstain แบบ stain จริงจังอะสมมติว่าต่อให้ความ glossy ข้างบนหายไปนะคะ นี่คือสีที่แบบยัง stain อยู่ ถามคำถามเดิมติดทนไหม ดูเอง ทุกคนพร้อมจะเห็นลิปลูกรักของจิ๊บตอนนี้ไหมคะ Dewyful Water Tint 12 Canyon นะคะ บอกได้เลยนะในบรรดาลิปทุกตัว the best the best จริงๆ ตอนนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีลิปที่ชอบมากที่สุดเลยทุกคน เป็นสีที่แบบกำลังพอดีอะมันจะเหมือนกับกลืนแล้วก็เป็นผิวเดียวไปกับปากเลยนะคะ จะมีความบางนะคะ แล้วก็มีความวาว แล้วสีมันจะเหมือนกับค่อยๆ develop ขึ้นมาทุกคน มันให้ลุคที่แบบสีระเรื่อเหมือนกับว่าใช้แบบสีน้ำมาระบายปากอะไรประมาณนั้นอะเนี่ยคือชอบมาก คือจิ๊บรู้สึกว่ามันจะให้ลุคที่แบบดูมีความใสมากอะถ้าใครไม่ได้ชอบแต่งหน้าหนามาก หรือไม่ได้ชอบลุคที่มีความเข้มมากค่ะจิ๊บรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆ เพราะว่ามันแบบ มันแค่ สวยอะทุกคน มันจะเป็นความ mute บวกกับความ neutral นะคะ คือจะมีความติดตุ่น และในขณะเดียวกันมันจะไม่ได้แบบโทนเย็นเวอร์หรือว่าโทนร้อนเวอร์นะคะ ก็คือไม่ว่าจะแบบโทนเย็นโทนร้อนจะรู้สึกว่ามันก็เหมาะกับทุกคนเลยอะกลิ่นมันจะมีความ fruity นะคะ มากกว่าเจ้า 2 ตัวก่อนหน้านี้ ความออกแบบเปรี้ยวๆเลมอนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ซึ่งปกติแปลกนะ จะไม่ได้ชอบกลิ่นนะ fruity แต่จะรู้สึกว่าเออ มันยังโอเคกว่า ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ layer ของเขาจะมีความบางกว่ารุ่นอื่นนะคะ ถ้าเทียบกับข้างบนนี้ ถ้าเทียบกับ 2 รุ่นแรกนะคะ รุ่นนี้มันจะยังติดทนไม่เท่านะคะ แต่ว่าสีสวยมากนะคะทุกคน แล้วก็เป็นรุ่นที่จิ๊บเชียร์มากๆอ่ะ คือมันสบายปากสุดๆไปเลยอ่ะ เป็นลิปที่แบบหนึ่งในตัวที่จิ๊บรู้สึกว่าสบายปากที่สุดแล้วนะคะ ไม่ได้เหนอะเหมือน gloss ที่แบบเวลาเราสะบัดผมปุ๊บแล้วมันแบบปุ๊บแบบติดเต็มหน้านะคะ ในขณะเดียวกันมันก็ยังให้ความชุ่มชื้นได้ดีอยู่ แค่ส่วนตัวจิ๊บอะชอบเนื้อของรุ่นนี้เป็นพิเศษค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อที่แบบบางเบา แล้วมันก็แบบสบายปากสุดๆอะมันเหมือนกับแค่มัน hug ปากไว้นะคะ hug ปาก hug ปาก มันแบบ hug ปากไว้ hug ปากได้หมดเลยเอออะไรก็ได้นะคะ 43 Custard Mauve จากคอลเลกชันเดียวกันนะคะ แต่จะเป็นสีที่แค่รู้สึกว่ามันจะมีความแบบเหมาะกับคนโทนเย็นมากกว่านะคะ แต่คือความจริงทั้งคอลเลกชันเขาก็คือ mute แล้วก็ neutral นะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้กับหลายสีผิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีประมาณนี้ ถ้าเทียบกันนะคะ เขาจะมีความติดชมพูมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ และถ้าเทียบกับสี Bare Grapes ข้างบนนะคะ เป็นชมพูชมพูมากกว่าเจ้าตัว Bare Grapes นะคะ Bare Grapes เนี่ยตามชื่อของเขานะมันจะมีความม่วงม่วงติดเข้ามาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความม่วงแต่ว่ามันจะไม่ได้ม่วงแบบม่วงม่วงขนาดนั้นนะคะ จะเป็นแค่ม่วงเดี๋ยวจิ๊บให้ดูเทียบนะคะ เพื่อนๆจะได้เทียบทั้งสีแล้วก็พวกเนื้อของเขาต่างๆด้วยนะ รุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่นที่มีความหนักปากที่สุดนะคะ คือไม่ได้ไม่สบายปากนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นอื่นในตัว Romand นะคะ เขาจะมีความหนักปากที่สุด เม็ดสีค่อนข้างเข้ม glasting water tint เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับมี2 layer นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือจะมีความแวววาวสุดถ้าเทียบกับทุกรุ่นนะคะ แต่ถ้าความแวววาวเขาหลุดออกไปแล้วอะพวกสีที่ยัง stain อยู่ก็ยังติดทนดีเหมือนกันค่ะ Dewyful water tint เนี่ยเขาจะมีความกลืนแล้วก็แนบไปกับปากได้ดีนะคะ แต่ว่าทุกรุ่นก็ยังมีความ moisturizing เหมือนกันค่ะ คือไม่ได้ทำให้ปากแห้งลง Glasting Water Gloss 400 Material Tag ค่ะ อันนี้คือปากจิ๊บก่อนที่จะทา gloss นะคะ เช็ดพวกความ dewy อะไรออกไปหมดแล้วเนี่ยแห้งๆ แค่ที่เหลือเป็นสี stain นะคะ เพื่อนๆเห็นถึงความแบบ gloss ของมันเลยปะคือให้ดูว่าแบบปากฉ่ำเวอร์ฉ่ำวาวมาก ตัวนี้นะคะมันจะเป็น gloss สีใสนะ แล้วก็ข้างในก็จะมีพวกแบบกากเพชรหลากสีนะคะ พวกสีม่วงสีทองอะไรประมาณนี้ มันจะมีความเย็นขึ้นมาเลยนะ เป็นความรู้สึกเหมือนแบบ menthol นะคะ ก็แบบมิ้นท์ขึ้นมาเลยนะคะ มันจะเป็นหนึบที่มีความบางๆนะคะ คล้ายๆกับเนื้อ oil ค่ะ บอกได้เลยว่าตัวนี้ค่ะ ถ้าเทียบกับ gloss หลายๆรุ่นที่เคยใช้นะคะ จะเป็น gloss ที่มีความเบาปากมาก มันก็หลุดง่ายนะคะ ตามประสา gloss นะคะ แต่ว่าความเย็นแล้วก็ความชุ่มชื้นบนปากเนี่ยมันยังเหลืออยู่ค่ะ และจิ๊บก็ต้องขอขอบคุณแบรนด์ Romand มากๆเลยนะคะ ที่ส่งของหลาย ๆ อย่างให้จิ๊บลองนะคะ และจิ๊บบอกแบบไม่อวยเลยนะว่าแบรนด์ Romand เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ makeup เกาหลีที่จิ๊บรักที่สุดเลยนะคะ ดูจากจำนวนของที่มีแล้ว แล้วก็ประวัติยาวนานที่เราใช้เขามาแบบจิ๊บใช้เขามานานมากจริงๆทุกคนของของเขานี่ก็คือติด favorite ของจิ๊บทุกปีติดค้างอยู่อย่างไงแบบเหมือนกับว่าเขาไปโกงโพยมานะคะแต่ไม่ใช่นะ ก็เป็นว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าวิดีโอนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย